เอส ยู วี ปี สิบหก ผ่อน หกพัน นะครับ เอส ยู วี สีขาวปี สิบหก ผ่อน หกพัน กับตัวนี้ Ford EcoSport ปี สองพันสิบหก ตัว แฟก E แฟก แปดสิบห้า โคตรสวยปี สิบหก รถโคตรใหม่และสีขาวด้วย ล้อแม็กมาแล้วนะจ๊ะ ล้อแม็กมาแล้ว กูดเยียยางปี ยี่สิบ นะครับ กูดเยียยางปี ยี่สิบ โอ้โห สดๆเลย และดูแผงภายในโครงสร้างใครที่ไม่เคยเห็น Ford EcoSport มาดูวันนี้ได้เลยนะจ๊ะ ตะเข็บข้างเดิมทั้งทุกชิ้น นะครับ ตะเข็บข้างเดิมทุกชิ้น แล้วดูเบาะ พี่ดูเบาะ ดูเบาะ สวย เดี๋ยวเปิดราคาเอาผ่อน หกพัน นะ เอาแค่เอาผ่อน หกพัน ก่อนดีกว่า ผ่อน หกพัน มันทีเด็ดอยู่แล้วนะครับ ดูนี่ แผงประตูข้างสวยๆนะครับ รวมถึงตะเข็บข้างเดิมๆ พี่ดู ดูพี่ ถ้าชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ให้ผมหน่อย ดูนี่ เติมได้ อี แปดสิบห้า นะ เติมได้ อี แปดสิบห้า สุดในรุ่นนะครับ Ford EcoSport จะมีคือลักษณะของ Ford EcoSport จะเหมือน อ่า เขาเรียกว่านะ ซี อาร์ วี นะครับ แต่ตัวนี้ได้เป็น C ปี สองพันสิบหก เพราะว่าเขาทำมาแข่งกับ ซี อาร์ วี ซี อาร์ วี ปี สองพันสิบหก ราคาเท่าไหร่ เนี่ย ปี สิบเจ็ด ผมขายอยู่เกือบล้าน ปี สิบเจ็ด ผมขายอยู่เกือบล้าน สามห้าเก้า ผ่อน หกพัน มาเอาเถอะ เพราะคุณเอ๋ย เอส ยู วี รถครอบครัวไปได้ทั่ว และเดิมด้วย ไม่เจ็ด ไม่แสนเดียว นะพี่ดู เดิมด้วย โถ ท้ายหลังเดิมดูนี่ ห้องช่องเก็บของสัมภาระสภาพสมบูรณ์นะครับ ดูนี่หนึ่ง นี่ดู นี่ของเคอะของเขิงอารมณ์อะไรมีครบหมด นะครับ ดูดิ นี่เขาเรียกท้ายหลังเดิม รอยอาร์คแท้จากโรงงาน แกะให้ดูกันเห็นเห็นจะจะสดสดซิงซิงนะครับ มาเอาได้เลย นะ เดี๋ยวปิดประตูทีละฝั่ง เดี๋ยวจัดให้ ตัวนี้ นี่ดูแผงประตูด้านข้าง สภาพสมบูรณ์นะ ไม่ช้ำนะ ไม่ช้ำนะ แล้วดูนี่ เดิม โอ้โห ปี สิบหก เดี๋ยวจัดโปรโมชั่นให้ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ ขอไลค์ให้ให้สวยๆ สดๆ ซิงๆ ก่อน ไม่หนึ่งแสนสองหมื่นกิโลเมตรนะจ๊ะ ดูนี่ ตะเข็บข้างเดิมทุกชิ้น เอาตากล้องเข้าไปถ่ายมาให้พี่หน่อย ถ่ายเห็นไหมครับ ถ่ายมาให้พี่หน่อยจ้ะ ไม่เปิดไมค์เปิดอยู่จ้ะ เห็นไหมไหม เห็นนะ อ่ะ ไมค์แสนสองนะครับ อ่ะ ตามมาต่อได้เลยกับห้องเครื่องผมนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเปิดอย่างนี้ดีกว่าจะได้เห็นชัดๆนะ มอกอยู่นี่นะครับ ชัดเจนนะ มอกอยู่นี่ชัดเจน ดูน็อตหน้าเดิมนะครับ ซ้ายหน้าขวาเดิม และดูห้องเครื่องสวยๆนะ นะครับ เดี๋ยวเราจะขายกันแล้วนะครับ กับตัวนี้นะครับ Ford EcoSport นะครับ หนึ่งจุดห้า นะครับ เป็นเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ขายที่สีขาวนะ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท โคตรถูกเลย สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเดือนละ หกพัน บาทเท่านั้น ผ่อนเดือนละ หกพัน บาทเท่านั้นกับโปรโมชั่น เรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับ ฟรีค่าจัด ฟรีค่าโอน ฟรีค่าดำเนินการ ออกรถศูนย์บาท ตังไม่ต้อง รับประกันไม่มีชนหนัก ตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำ รถยนต์สูญหาย โอนเล่มไม่ได้ ผมรับซื้อคืนเต็มจำนวน ส่งฟรีทั่วประเทศไทย จัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วประเทศไทย เหมือนเดิมจ้ะ ซื้อสดไม่เก็บแบต สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน หกพัน ราคานี้ไม่มีอีกแล้ว ที่สำคัญ warranty เครื่องเกียร์ หนึ่ง ปี หนึ่งหมื่น โล ซ่อมฟรี หนึ่งร้อยแปดสิบ รายการ ซ่อมฟรีทั่วประเทศไทย ถามว่า เราจัดโปรโมชั่นนี้ให้ลูกค้า เพื่อได้อิ่มเอมกับมัน อยู่ที่ไหนก็ซ่อมฟรีทั้งอะไหล่และค่าแรงเขาใช้คำว่าฟรีทุกอย่างนะบางที่เราไม่ได้ฟรีค่าแรงเดียว เราฟรีทุกอย่างใน หนึ่ง ปีนะถ้าอยากได้แบบนี้ add ไลน์แล้วทักมาหรือเบอร์โทรศัพท์ส่วนตัวผม ศูนย์ เก้า สี่ สาม หนึ่ง สี่ หก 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 ศูนย์ เก้า สี่ สาม หนึ่ง สี่ หก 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 ฟรีจัด ฟรีโอน ฟรีดาวน์ จองที่ร้านศรีนครินทร์ห้าสิบหก หนึ่งพัน บาท นอกสถานที่ สองพัน บาทนะครับ ก็ทุกบาททุกสตางค์คืนให้หมด หรือซื้อสดจอง สองหมื่น บาท เล่มพร้อมโอนทุกคัน พร้อมยัง ถ้าพร้อมแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ พิมพ์ใต้คอมเมนต์มาหน่อย มาไปดูรถกันมา มา หลังเลยครับตากล้อง นะครับ ไม่แสนสี่ไม่แสนสองนะครับ เดี๋ยวจะลอง test ได้รถไม่มีอะไรนะครับ รถมันสภาพเดิมนะครับ เพราะเป็นรถรถผมซื้อรถส่วนใหญ่ผมจะซื้อรถบ้านเข้ามาขายนะครับ อย่างที่ เอฟ ซี ติดตามพี่เสือมานาน ลุยได้แล้วครับ แล้วก็ไปต่างจังหวัดได้ แล้วคันนี้ผ่อน หกพัน พี่นะครับ แล้วได้ปี สิบหก ไมล์แสนสอง มันไม่ไกลเกินเอื้อม แล้วที่สำคัญได้สีขาว ใครที่หาตัวนี้อยู่ชอบตัวนี้ Ford EcoSport อยู่รีบมาเอานะจ๊ะ ขับดีเนี่ยไม่มีไม่มีอะไรไม่มีประเด็นนะครับเห็นไหมขับดีไม่มีประเด็น สวยๆแบบนี้นะครับ ไม่เอา ไม่เอาจะเอาใจไหวแล้ว นะครับ โอ้โหตรงนู้นท่วมหน่อย โอ้โหตรงนี้ท่วมเยอะ นะครับ ฝนเพิ่งตกไม่เป็นไรแต่ว่า เอส ยู วี ผมลุยได้